มึงคิดว่ากูบ้าหรือไง
โอ๊ยปล่อยฟ้าฟ้าเจ็บ บ้านพี่หมิงนี่ใหญ่จังเลยนะคะ อยู่คนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ ผมอยู่คนเดียว
แล้ว
เอ่อผมโสดครับ ตั้งแต่เข้ามาทำธุรกิจในไทย ยังไม่มีเวลาเลย จนกว่ามาเจอฟ้านี่แหละ
อุ๊ย ฟ้ารู้สึกว่า พิเศษจังเลยอะ
สำหรับผมแล้วฟ้าพิเศษที่สุดเลย
จริงเหรอคะ ดื่มก่อนสิคะ ใจร้อนจังเลยพี่หมิงอะ นี่คุณ โอนเงินมาให้ฉันสามแสน
นี่คุณเอาเงินทำอะไรเยอะแยะ
ก็ช้อปปิ้งสิ ถามได้
นี่วังๆเอาแต่ใช้เงิน นอกจากใช้เงินแล้ว คุณยังทำอะไรได้อีก
ที่ฉันมาอยู่ที่เนี่ย ก็เพื่อหาความสุขให้ตัวเอง ฉันไม่ได้มาทำอย่างอื่น
ความสุขเหรอ ความสุขของคนนี่นะ มันเป็นความทุกข์ของผม
ความทุกข์เหรอ ก่อนหน้านี้ใครเป็นคนพูด ว่าฉันอะอยากทำอะไรก็ทำเลย อยากได้อะไรก็ได้หมด แล้วนี่อะไร ขอเงินแค่เนี้ย ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ โอนมาได้นะ ไม่งั้นอะฉันจะไปอยู่ที่อื่น
ไปไหนมา ทำไมกลับดึกฮะ
นี่คุณยังไม่นอนเหรอ
ถามว่าคุณไปไหนมา
โอ้ยฟ้าเจ็บนะ
ก็ตอบมาก่อนสิว่าไปไหนมาทำไมเมากลับมาอย่างนี้
ก็แค่เจอเพื่อนเก่าแล้วก็ดื่มกันนิดหน่อยอะ โอ้ยคุณตบฟ้าทำไมอะ
เพื่อนเก่าเหรอคุณคิดว่าผมโง่หรือไง มันเป็นใครฮะ
เพื่อนเก่าจริงๆนะ อืมคุณไม่เชื่อคุณก็โทรไปถามได้เลยฟ้าไม่ได้ทำอะไรเกินเลยเลย เชื่อฟ้านะ ฟ้าจะโกหกหมิงทำไมล่ะ
จะไปไหน
ฟ้าจะไปหาเพื่อนค่ะ
เพื่อนเหรอ มึงคิดว่ากูบ้าหรือไง
โอ้ยปล่อยฟ้าฟ้าเจ็บ
เจ็บเหรอตอนที่มึงไปกับผู้ชายคนอื่นอ่ะมึงคิดว่ากูไม่เจ็บเหรอ
ฟ้าบอกให้ปล่อย
กูจะเตือนมึงไว้เลยนะถ้ามึงนอกใจกูอีกกูจะไม่เก็บมึงไว้แน่
โอนมาได้นะไม่งั้นอ่ะฉันจะไปอยู่ที่อื่น
ฮัลโหลตีว่าไงวะ เออ เดี๋ยวกูเข้าไปดู ฟ้า มานี่หน่อยสิ
คุณจะเอาอะไรหรือเปล่าคะ
ทำงานบ้านเหนื่อยไหมอ่ะ
ก็เหนื่อยค่ะ
ไปแต่งตัวสิ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะพาคุณออกไปเที่ยวอะ
คุณล้อฟ้าเล่นหรือเปล่าเนี่ย
จะไปไหม
ไปค่ะไป
วันนี้มีความสุขไหมครับ
อืม
ถ้าฟ้าอยากมีความสุขอย่างนี้ทุกวันอ่ะ ผมทำให้ได้นะ แต่ผมขออย่างหนึ่งคือ ฟ้าอย่านอกใจผม ฟ้าจะทำได้ไหม โอเค งั้นไปพักผ่อนเถอะ วันนี้ผมเหนื่อยละ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ
ต่อให้ย้อนเวลาได้อีกครั้ง ฉันก็ยังจะเลือกเธอ เธอคนเดียวเท่านั้น ที่ฉันจะรักตลอดไป ที่ผ่านมาฉันเองเคยเลือกผิดหลายเรื่องที่คิดจะเริ่มต้นใหม่